ค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ตอนต้นน้องแหม่มได้สัมภาษณ์คุณหมอแล้วว่าเรื่องราวที่คุณหมอมีอะไรอยู่ในใจที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังผ่านทางทีวีของเรานะคะเราจะต้องไป ถามความในใจของคุณหมอว่าเริ่มต้นยังไงไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณหมอเล่าให้เราฟังนิดนึงว่า ในแนวคิดของคุณหมอเนี่ยที่เตรียมไว้มีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ
ค่ะได้ค่ะคือ ดิฉันก็เป็นหมอเด็กนะคะก็อยากจะช่วยเด็กด้วยกันเด็กเด็กทั้งหลายก็เลยรวบรวมกับเพื่อนๆที่เป็นหมอเด็กด้วยกัน ตั้งเป็น Las Vegas Children Foundation ถ้าเราจะใช้คำว่า Thai Children Foundation เราก็จะไม่ได้รับความร่วมมือจากชาติอื่น เพราะเราก็เลยใช้ Las Vegas Children Foundation แต่ว่าเงินที่เราได้เนี่ย ส่วนใหญ่ 60-70% แล้วก็ส่งไปเมืองไทยไปช่วยเด็กที่เมืองไทย ที่ทำมาแล้วก็ประมาณ 12 ปี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคอีสานและภาคเหนือที่เรา ไปช่วยมานะฮะ เป็นต้นว่าสร้างห้องน้ำให้ ซื้อ school equipment sport equipment แล้วก็ซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้อแท้งน้ำ เพื่อได้ ใช้ ขังน้ำฝนไว้เป็นน้ำดื่มนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเผื่อว่า จังหวัดไหนหรือว่าโรงเรียนไหนเขาขอมาเราก็จะไปทำให้เราไม่ได้ให้เป็นเงินไปค่ะ
ค่ะอย่าง น้ำแหม่มขอเรียนถามคุณหมอนิดนึงสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวแคนาดา พี่น้องชาวไทยชาวลาวหรืออยู่สหรัฐทั่วสหรัฐกำลังชมรายการอยู่เกิดมีแนวความคิดตรงกันกับคุณหมออยากจะติดต่อประสานงานอย่างนี้ เผื่อบางท่านอาจจะกลับเมืองไทยนะคะอย่างที่คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่ไปที่ภาคอีสานแล้วก็ไปที่ไหนคะไปที่เชียง
ที่
ที่
ภาคเหนือค่ะภาคใต้ก็มีคือว่า
ภาคเหนือเชียงใหม่ ภาคใต้
ถ้าที่ไหนมีคนไปจัดการทำให้เราก็ให้ได้ค่ะ
ค่ะเกิดคุณผู้ชมที่ว่าเขาอยู่ชมรมที่ว่าองค์กรอย่างเช่นน้องแหม่มเองก็อยู่องค์กรของโรตารี่คลับ
แม้แต่จะเป็น ค่ะ ได้ค่ะ
เราก็ทำองค์กรแบบนี้ก็สามารถประสานได้ขอให้เจ้า มีคนฐานอยู่ที่เมืองไทยมาวิ่งเข้าไปดูเว็บไซต์อะไรมีไหมคะ
ตอนนี้เรายังไม่มีเว็บไซต์นะคะเพราะ เราก็เป็น องค์การที่ไม่ใหญ่โตนักเพราะว่า manpower เราก็ยังไม่พอที่จะเป็นฮะค่ะ
อ๋อเป็นกลุ่มเล็กๆนั่นก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
แล้วก็ถึงจะเป็นเมืองลาวเราก็ไปทำมาแล้ว
ว้าวนะคะ
นะฮะ เพราะว่า
พี่น้องชาวลาวชมเยอะนะคะคุณหมอ
ค่ะเราไป ให้ ช่วยโรงเรียนที่เมืองลาวนะคะคือว่าบ้านที่ฉันเนี่ยอยู่จังหวัดหนองคายแล้วพี่สาวก็เป็น
ค่ะ
สวมา
สว
ฮะ มาสองสมัยตอนนี้ก็retire แล้ว เราจะส่งเงินไปที่นั่นที่พี่สาวเขาก็มีมูลนิธิที่นั่น เราส่งเงินไปที่นั่น แล้วพี่สาวก็จัดการทำให้ถ้าเผื่อว่าใครจังหวัดไหนโรงเรียนไหนต้องการอะไรก็ขอมา เราก็ให้พี่สาวพี่
อ๋อมีสาขาอยู่ที่นั่นมีสาขาอยู่ที่นั่น
ดิฉันไปทำให้ ค่ะ เพราะว่าเราเป็น organization ที่ว่าเรา เป็น non-profit ขึ้นตรงกับไอ้ 501c นะคะ อันนี้เป็น non-profit ที่ claim tax ได้
อืม
100% เพราะฉะนั้นถ้าใครส่งอะไร donate ผ่านเราเนี่ยจะหัก tax ได้ 100%นะคะ
ค่ะ
เราถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเวลาเราส่งเงินไปช่วยใครเนี่ย เราจะซี้ซั้วส่งไปไม่ได้ เราจะต้องส่งไป organization ที่ว่าถูกต้องเพราะว่า
ให้ถูก ต้องด้วยค่ะ
เผื่อว่าเราจะโดน audit tax ขึ้นมา IRS audit ได้ค่ะ
ได้
เพราะนั้นถ้าเผื่อองค์การไหนมี หรือว่าใครอยากจะ donate อะไรผ่านเราได้ค่ะ แล้วเราก็ไปทำให้ได้ ถ้าเผื่อ ต้องการนะคะ
ค่ะจะติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่ดิฉันเนี่ยฮะ โทรศัพท์ก็ 702-683-2661 นะคะอันนี้เป็น cellular phone หรือว่าที่บ้านก็ 702-221-2217 นะคะ
หรือว่าคุณผู้ชมทั่วโลกเลยที่กำลังชมอยู่นะคะถ้าได้ผ่านมาที่ลาสเวกัสนะคะ
ค่ะ
คุณหมอ welcome ทุกเวลาเลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ติดงานใดนะคะก็สามารถมาแวะเยี่ยมได้นะคะน้องแหม่มตอบแทนได้เลยว่าน้องแหม่มเคยไปเยี่ยมที่บ้านคุณหมอมาแล้ว2 ครั้งนะคะใจดีเลยค่ะค่ะรายการของเราต้องขอบพระคุณคุณหมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ